สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพ 2020 รอบรองชนะเลิศเลกแรก ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนาม ไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 โดยเลกที่ 2 จะทำการแข่งขันในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ จากเพจเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เวียดนามแพ้ไทยแลนด์เพราะผู้ตัดสิน ถ้ามี VAR เกมคงไม่จบลงแบบนี้ เลข 2 คณะกรรมการจัดการแข่งขันควรพิจารณาเรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ พวกเราชาวเวียดนามไม่ขอยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ถ้าผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้องเกมคงจบลงด้วยการเสมอ หรือไม่ก็เป็นทีมชาติเวียดนามที่เป็นฝ่ายชนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ เลขแรกมีข้อบกพร่องเลข 2 ก็แก้ไข อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าทีมชาติเวียดนามจะตกรอบ ขนาดการแข่งขันเวทีระดับโลกเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เลขแรกโดนยิงแพ้ไป 2 ประตู แต่เลข 2 ยังยิงคืนได้ตั้ง 3 ประตู ก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ อย่ามาพูดว่าที่ฟอร์มการเล่นของทีมชาติเวียดนามในนัดนี้เป็นแบบนี้ เพราะนักฟุตบอลขาดแรงจูงใจเช่นนักฟุตบอลทีมชาติไทย เรื่องของเงินรางวัลอัดฉีดของสมาคมฟุตบอล พวกคุณอย่าลืมว่าพวกคุณไปในนามทีมชาติ ซึ่งเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศ จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ เรื่องเงินรางวัลจูงใจของนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม ก็มีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศ ประกาศอัดฉีดทีมชาติเวียดนาม 3 ล้านบาท หากผ่านทีมชาติไทยเข้ารอบชิงชนะเลิศ มันก็มีเหมือนกันถึงแม้มันจะเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่ามากก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปครับ พอรู้ว่ารอบรองชนะเลิศจะต้องมาเจอกับทีมชาติไทย ก่อนเกมโค้ชและนักฟุตบอลทุกคนต่างบอกว่าไม่เคยกลัวทีมชาติไทย แต่เกมในวันนี้มันสวนทางกับสิ่งที่พวกคุณเคยพูดเอาไว้ คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้ต่อไปทีมชาติเวียดนาม วันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นวันของพวกเรา แต่วันที่ 26 ธันวาคมมันจะเป็นวันของพวกเราอย่างแน่นอน ฝากถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้โปรดพิจารณาให้มี VAR และเปลี่ยนผู้ตัดสินคนใหม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ กีฬามีแพ้มีชนะ เลกแรกเวียดนามอาจจะแพ้ เลก2เวียดนามอาจจะชนะก็ได้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือตำหนินักฟุตบอลโค้ชและทีมงาน พวกเราควรให้กำลังใจพวกเขา แต่ถ้าจะตำหนิควรตำหนิผู้ตัดสินมากกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับวอนแฟนบอลชาวเวียดนามกรุณาเชียร์อย่างมีอารยะ นักฟุตบอลโค้ชและทีมงานไม่มีใครอยากจะแพ้ สิ่งสำคัญคือกำลังใจมากกว่าที่พวกเขาต้องการในยามที่ยากลำบากเช่นนี้ ทุกคนทำดีแล้วยกเว้นผู้ตัดสิน คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมนี้ทีมชาติไทยไม่ได้แข็งแกร่งหรือเหนือกว่าทีมชาติเวียดนาม แต่มีผู้ตัดสินที่ไร้ความยุติธรรม ฉันเข้าใจและให้กำลังใจทีมชาติเวียดนาม พวกคุณทำหน้าที่ของพวกคุณได้เต็มที่แล้วสำหรับเกมนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เกมนี้นอกจากจะต่อสู้กับทีมชาติไทยแล้ว ทีมชาติเวียดนามยังต้องต่อสู้กับผู้ตัดสินอีกด้วย ฉันว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ เลก2สนับสนุนให้มี VAR และเปลี่ยนผู้ตัดสินคนใหม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฟุตบอลทีมชาติมันก็มีรากฐานมาจากสโมสรภายในประเทศ เพราะฉะนั้นการพัฒนาระบบลีกการแข่งขันของสโมสร มันจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก เห็นได้จากไทยแลนด์ที่ระบบลีกของพวกเขาค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่ง แต่ขอตำหนิผู้ตัดสินในเกมนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เอาใหม่ไม่เป็นไรเลข2จงกลับไปสู้ใหม่ด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้มากกว่าเลขแรก ฉันเชื่อว่าพวกคุณทำได้ แต่ขอเรียกร้องให้มี VAR และใช้ผู้ตัดสินคนใหม่ในเลข2 คอมเมนต์ต่อไปครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดและตราบใดที่ยังเหลือแมตช์การแข่งขัน ทีมชาติเวียดนามก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อย่าได้ยอมแพ้อะไรง่ายเกินไป ไทยแลนด์พวกเขาไม่ได้เก่งอะไรมากนัก แค่พวกเขามีผู้ตัดสินอยู่เคียงข้างก็เท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ แพ้ยอมรับแก้ไขจุดบกพร่องแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ เพราะมันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่พวกคุณจะเดินไปข้างหน้าได้ จงลืมความพ่ายแพ้ของเกมในวันนี้ แล้วสู้ใหม่ในเลกที่2 ส่วนผู้ตัดสินฉันขอประณามคุณในการทำหน้าที่ที่ไร้ประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อไปครับ ก่อนเกมสื่อเวียดนามบอกว่าไทยแลนด์ได้เปรียบเวียดนามอยู่ 3 ข้อ ถ้าต้องแพ้ก็แพ้เพราะ 3 ข้อนี้ 1. นักฟุตบอลมีวันพักฟื้นร่างกายน้อยเกินไป 2. เวียดนามมีนักฟุตบอลไม่ฟูลทีม แต่ไทยแลนด์ฟูลทีม 3. นักฟุตบอลไม่มีความคุ้นชินของสนามการแข่งขัน เหตุผลทั้ง 3 ข้อนี้สำหรับฉันคือข้ออ้าง จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ข้อได้เปรียบข้อ 1 และข้อ 2 ฉันคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผล เพราะคุณรู้โปรแกรมการแข่งขันอยู่แล้ว ก็ต้องเตรียมความพร้อม ส่วนข้อ 3 เรื่องการคุ้นชินสภาพสนามก็พอจะเข้าใจได้ และขอเพิ่มเติมข้อ 4 คือความได้เปรียบเรื่องผู้ตัดสิน คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่เหลือแล้วศักดิ์ศรีความเป็นราชาแห่งอาเซียน ถูกไทยแลนด์และผู้ตัดสินที่ไร้ความยุติธรรมทำลายลงเพียงเกมนี้เกมเดียว ถ้าอยากจะกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาเลก2พวกคุณต้องชนะให้ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ สงครามยังไม่จบยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ทีมชาติเวียดนามไม่ปล่อยให้พวกคุณผ่านเข้ารอบชิงได้ง่ายอย่างแน่นอน เลก2พวกเราจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และจะเข้ารอบด้วยประตูที่ยิงได้เยอะกว่าอย่างแน่นอน แต่ขอให้มี VAR และเปลี่ยนผู้ตัดสินคนใหม่ มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ฝากไว้ก่อนนะไทยแลนด์เลก2คงไม่จบแบบนี้ และทีมชาติเวียดนามจะเป็นทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ แบบที่พวกคุณต้องน้ำตานองสนาม เกมนี้ขอประณามการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ